สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันนะคะ กับแนวทางเนาะ แนวทางหวย หวย หวยลาวพัฒนานะคะ หวยลาวพัฒนาสูตรนะคะ สูตร ยี่สิบห้า คู่นะคะ สูตรนี้ก็จันทร์พุธศุกร์นะคะ ใช่ไหมกวาดเรียบเลยนะคะ วันศุกร์นี้ก็แตกบนล่างเลยนะคะ แต่ว่าน่าเสียดายนะคะที่ สี่หก ไม่ได้อยู่ในกรอบนะคะ สี่หก ไม่ได้อยู่ในกรอบเนาะ แต่ว่าเป็นตัวที่แอดตัดออกนะคะ ตัดก็แม่นแม่นเนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด มีแปดคู่นะคะ ที่แอดตัดออกนะคะ แอดก็เชื่อว่าหลายๆท่านนะคะ <laughs> ก็คงไม่ได้เอาเหมือนกันนะคะ สี่หก นี่นะคะ เพราะว่าก็คงมาเน้นพวกนี้เนาะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไรก็เข้าบนล่างเลยเนาะ แปดสี่หกสองแปด นะคะ ผลหวย แปดสี่หกสองแปด อ้าว ใครที่เข้ามารับชมรับฟังสูตร ยี่สิบห้า คู่นะคะ คลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดรับชมคลิป รับชมโฆษณาให้แอดด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ ให้แอดแล้วก็สนับสนุนช่องอีกหนึ่งทางนะคะ เป็นกำลังให้กันเป็นเอ้ยเป็นกำลังใจให้กันนะคะ ทางแอดแล้วก็ เอฟ ซี นะคะ ขอบคุณแม่ๆนะคะ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะ เอฟ ซี ช่องปุ๋ยพารวยทุกคนนะคะ ขอบคุณน้ำใจที่ทุกคนเข้ามารับชมรับฟังนะคะ ก็ขอให้หมานนะคะ ก็ขอให้เฮง ขอให้ปัง ขอให้เป็นแนวทางที่แอดมอบให้นี่เป็นแนวทางที่ดีนะคะ หลายๆท่านก็สร้างบ้านได้ สองสามหลังแล้วนะคะ แม่เจ้าคือว่าเวอร์ใช่ปะเอาเราก็คิดแค่ตอนเราได้แล้วตอนเสียเขาอย่าไปคิดติละค่ะ ตอนเสียนี่เงียบไว้ค่ะ ตอนได้นี่กรีดแห้งๆค่ะ ที่ไหนได้ได้ทุนตัวเองคืนมาติอ้าวบ่เป็นหยังค่ะ ขอแค่ได้ขอแค่ได้ถูกนะคะ เราก็กรีดไปก่อนนะคะ ทุนทุนกำไรจังว่ากันค่ะ ทุนกำไรจังว่ากันเนาะ เราจะไปคิดส่วนตัวเฮา เฮาก็กรีดก่อนหน่อย สาธารณชนเราก็กรีดไว้ก่อนนะคะ <laughs> โอ้ยแอดเจ้าคือบันเทิง บันเทิงจริงๆนะคะ แอด เจ้าสิมีนี่แอดว่าแอดจะมอบยันคุ้มภัยให้ทุกคนเผื่อทุกคนแตกสี่ตัววันจันทร์นะคะ อ่ารอดูรอดู แอดสิมอบยันอีหยังให้ทุกคนนะคะ แอดว่าจะมอบยันให้ทุกคนนะคะ มียันนี้ทุกคนแตกสี่ตัวแน่นอนนะคะ สิให้ดีบ่เนาะ <laughs> เป็นปริศนาได้ค่ะ มันเป็นปริศนาได้ทุกคน เป็นปริศนา โอ้ยบ่เอาดอกยานทุกคน กลัวทุกคนตกใจนะคะ จากที่จะถูกสี่ตัวเลยผาดซ้ำว่าซั่น เจอยันแอดเข้าไปเนาะ อ่า ไม่บอกครับ ไม่บอก ไม่เฉลย เอ้า แอดว่าสิมอบยันให้เด้ มันเป็นยันนะคะ ยันคุ้มภัย ถ้า ถ้าเห็นยันนี้นี่แตกสี่ตัวแน่นอนว่าซั่น เอฟ ซี ว่าบ่เอาดอกเด้อ ข่อยย้านบ่ถือว่าซั่น แอดนี่บันเทิงบันเทิงจริงๆนะคะเอามาดูกันนะคะมาเข้าเรื่องหวยของเรานะคะหลังจากที่ออกทะเลไปสองนาทีแล้วนะคะ เอาผลหวยแปดสี่หกสองแปดนะคะแปดสี่หกสองแปดใครที่หกตัวหกตัวห้าตัวโอ้ยผลหวยก็เอาบ่คือกันเนาะแปดสี่หกสองแปดนะคะจังได้ก็สี่หกคือเก่าค่ะนี่นะคะสี่หกนะคะตรงๆแปลกนะคะชุดนี้นะคะแอดสังเกตหลายรอบแล้วสังเกตดูไหมรู้สึกว่ามันจะเข้าตรงๆบ่อยนะคะเข้าตรงๆแบบอย่างเงี้ยเนี่ยเห็นไหมงวดนี้ก็เข้าห้าเจ็ดตรงๆงวดนี้ก็สี่หกเห็นไหมคะสี่หกสองแปดตรงๆเลยนะคะทั้งหวยไทยแล้วก็หวยลาวพัฒนาทุกคนสังเกตดูไหมคะ เหมือนตำแหน่งมันจับได้ค่ะตำแหน่งมันจับโอเคแต่ว่าเราทักเราท้วงไม่ได้พอเราทักเราท้วงทีไรนะคะไม่ออกตัวกลับก็หลุดวสันติอ้าวก็ขออย่าให้หลุดนะคะขออย่าให้หลุดสูตรยี่สิบห้าคู่เป็นความหวังของทุกท่านนะคะความหวังของแอดความหวังของ เอฟ ซี นะคะแล้วก็เป็นตัวตัดนะคะเอาสูตรไหนตัดนะคะสูตรนี้นะคะแอดจะใช้สองสูตรตัดนะคะคือสูตรหลักแล้วก็สูตรของหลานนะคะสูตรเก่าของหลานนะคะ ใครที่เห็นชุดนี้ลงไปแล้วก็เล็งเล็งตัวตัดของหลานไว้ก่อนนะคะเล็งตัดไว้ก่อนว่าแอดจะเอาตัวนั้นตัดไหมหรือจะเอาสูตรอื่นตัดนะคะก็ต้องรอชมชุดสรุปอีกรอบหนึ่งนะคะชุดสรุปนี่พลาดไม่ได้เลยนะคะจะมีทีเด็ดอยู่ในนั้นนะคะชุดนี้หลายๆท่านก็ถูกไปหลายงวดนะคะหลายงวดบางทีอาจจะ ยังไม่หลุดนะคะยังไม่หลุดใช่ไหมทุกคนยังไม่หลุดเนาะยังไม่หลุดก็ขอให้มันอย่าหลุดอย่างเงี้ยค่ะนี่สิบห้างวดนะคะสถิติสิบห้างวดหลุดแค่สองงวดเนาะเข้าสิบสามงวดนะคะงวดก่อนเข้าห้าเจ็ดงวดนี้เข้าสี่หกสองแปดตรงๆเลยนะคะเน้นๆดีใจด้วยนะคะสามตัวนะคะสามตัวแอดก็ยังจับไม่ได้เลยนะคะแต่ก็ชอบทำชอบทำก็เหมือนหัด ฝึกหัดตัวเองไปในตัวนั่นแหละค่ะก็ยังไม่เข้าเลยนะคะมีทุกสี่หกนะคะมีทุกสี่แปดแต่ยังไม่มีแปดสี่หกนะคะอาจจะมีสักวันที่แอดจับได้นะคะเหมือนแอดก็หัดไปในตัวนะคะหัดไปในตัวฝึกตัวเองไปในตัวนะคะทุกคนก็อย่าว่ากันเด้อคือยังจับไม่เข้าเลยนะคะยังจับสามตัวไม่ได้เลยแต่แอดก็ฝึกตัวเองไปเรื่อยๆนะคะก็เหมือนหัดจับไปเรื่อยๆนะคะหัดจับสูตรนั้นหัดจับสูตรนี้นะคะสามตัวนะคะเป็นอะไรที่แอดชอบฝึกมากชอบหัดจับมากนะคะแต่ว่ายังไม่เข้านะคะแต่ก็มีแต่ใกล้เคียงค่ะส่วนมากมีแต่เฉียดมีแต่ใกล้เคียงนะคะเอามาดูนะคะสูตร ของวันที่เก้านะคะของวันที่เก้าเนาะทุกคนต้องรับชมรับฟังแบบชนิดว่าไม่คำต่อคำเลยค่ะเพราะว่าบางทีนะคะบางท่านอาจจะพลาดไปบางท่านหลายคนมาคอมเมนต์นะคะว่าทำไมไม่เห็นสูตรนี้สูตรนี้สูตรนี้ทุกสูตรนะคะส่วนมากจะอยู่ในชุดสรุปชุดสรุปคือชุดสรุปจริงๆชุดสรุปทุกสูตรที่แอดมีนะคะทุกคนจะพลาดไม่ได้เลยนะคะชุดสรุปหลายๆท่านก็บอกทำไมหนูไม่เห็นสูตรนั้นผมไม่เห็นสูตรนี้วสัน อ่ามันอยู่ในชุดสรุปนะคะทีเด็ดเยอะอยู่ในชุดสรุปเพราะว่ามันจะหลายคลิปเกินนะคะแอดก็เลยไม่ได้เอามาอัดคลิปทุกทุกทุกสูตรนะคะแต่ว่าส่วนมากก็จะเอาไปให้ในชุดสรุปนะคะแล้วก็เป็นตัวตัดนะคะใครที่ไม่เห็นตัวตัวตัดนี่นั่นแหละค่ะก็อย่าเลื่อนผ่านทนฟังเอาหน่อยนะคะทนฟังเอาหน่อยในชุดสรุปเพราะว่าโอ้มันมีทีเด็ดเนาะ เราจะได้เงินเราต้องอดทนค่ะอดทนค่ะทุกคน เอามาดูนะคะ วันจันทร์วันจันทร์นะคะ วันจันทร์ที่เก้าเดือนเก้าปีหกเจ็ดโอ้สวยจังเก้าเก้าว่าเป็นเก้าเก้าสีมาหรอบ่มาดูกันนะคะ มีตัวไหนบ้างยี่สิบห้าชุดนะคะ คือยังไม่ได้ตัดไม่ได้อะไรเลย อันนี้ให้ชุดเต็มไปเลยนะคะ ชุดเต็มบนล่างนะคะ ให้ไปที่สี่แปด สี่เก้า สี่ศูนย์ สี่สอง สี่หนึ่งนะคะ ห้าแปด ห้าเก้า ห้าศูนย์ ห้าสอง ห้าหนึ่งนะคะ หกแปด หกเก้า หกศูนย์ หกสอง หกหนึ่งนะคะ เจ็ดแปด เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดสอง เจ็ดหนึ่งนะคะ เอ้ย เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสองเนาะ แปดแปด แปดเก้า แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสองนะคะ ยังมีแปดสองด้วยนะคะ อ่าทวนอีกรอบเนาะ สี่แปด สี่เก้า สี่ศูนย์ สี่สอง สี่หนึ่ง ห้าแปด ห้าเก้า ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสอง หกแปด หกเก้า หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสองนะคะ เจ็ดแปด เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง แปดแปด แปดเก้า แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสองนะคะ จับสามตัวนะคะ ครั้งนี้แอดจับแนวนอนได้ป่ะเนี่ย เออ ครั้งนี้แอดจับแนวนอนนะคะ ก็จะได้ สี่แปดสี่ นะคะ ห้าแปดห้า หกแปดหก เจ็ดแปดเจ็ด แปดแปดแปด นะคะ แปดสี่เก้า แปดห้าเก้า แปดหกเก้า แปดเจ็ดเก้า แปดแปดเก้า นะคะ เก้าสี่ศูนย์ เก้าห้าศูนย์ เก้าหกศูนย์ เก้าเจ็ดศูนย์ เก้าแปดศูนย์ นะคะ ศูนย์สี่หนึ่ง นะคะ อันนี้ ศูนย์สี่หนึ่ง นะคะ ศูนย์สี่หนึ่ง ศูนย์ห้าหนึ่ง ศูนย์หกหนึ่ง ศูนย์เจ็ดหนึ่ง ศูนย์แปดหนึ่ง นะคะ หนึ่งแปดสอง หนึ่ง หนึ่งเจ็ดสอง หนึ่งหกสอง หนึ่งห้าสอง หนึ่งสี่สอง ได้อย่างนี้ค่ะ จับได้อย่างนี้เลยนะคะ นี่ ถือว่าเลขมาสูงอยู่นะคะ เลขมาสูง แต่ตัวไหนหายสามหายนะคะ แปลกนะคะ สามหาย สามหายแล้วนะคะ สามหายสี่มาแทนนะคะ สี่ศูนย์สอง จะมาหรือเปล่านะคะ หรือจะเป็น สี่ห้า ศูนย์สี่ห้า นะคะ หรือจะเป็น ศูนย์สี่ห้า มาเนาะทุกคนเนาะ นี่เลยนะคะ ก็ตามนี้เลยนะคะ เอาไปพินิจพิจารณาแล้วก็วิเคราะห์กันดูนะคะ อันนี้แอดยังไม่ได้ตัดยังให้ชุดเต็มไปเลยนะคะ ยังไม่ได้ตัดสามตัวยังไม่ได้ตัดสองตัวยังไม่ได้ตัดเอออันนี้อันนี้อาจจะเอาสูตรไหนตัดส่วนมากทุกคนก็เล็งไว้แล้วนะคะ ศูนย์เจ็ดใช่ไหมคะ ศูนย์เจ็ดสูตรล้านนะคะ มันต้องรอตีกรอบอีกชุดชุดเอ่อชุดหลักนะคะ สูตรหลักนะคะ แอดจะเอาสูตรหลักแล้วก็สูตรล้านมาตัดนะคะ ตัดให้ทุกท่านนะคะ ก็ต้องรอชุดสรุปเพราะว่าสูตรหลักแอดยังไม่ได้ทำนะคะ แอดจะลงชุด ยี่สิบห้า คู่ให้ก่อน แล้วก็เดี๋ยวสูตรหลักลงตามตูดนะคะ หลังจบพวกฮานงฮานอยอะไรลงให้นะคะ นี่ละค่ะก็จะทยอยลงนะคะ ทยอยลงให้เรื่อยๆเลยนะคะ ก็เตรียมรับชมรับฟังนะคะ รับชมรับฟังได้เลยนะคะ แล้วก็ไปเจอกันอีกทีในชุดสรุปนะคะ ชุดสรุปพวกนี้ก็ดูพลางๆไปก่อนนะคะ ให้แอดคำนวณให้แอดคิดของแอดก่อนนะคะ ให้แอดวิเคราะห์ แนวทางก่อนเนาะเอาสำหรับคลิปนี้นะคะ แอดก็ลาไปก่อนเด้อ เอาไปหมาน เอาไปเฮง เอาไปปัง ขอให้เป็นแนวทางที่ดีนะคะ ถึงไอ้นี่มันก็จะเป็นทิศทางหวยค่ะ ทิศทางหวยที่มางวดนี้นะคะ สูตรนี้มีโอกาสหลุดไม่มีโอกาสหลุดก็คือถ้ามันไม่ออกเบิ้ลนะคะ เบิ้ลหรือว่าพี่น้องหรือว่าออกอะไรพิสดารนะคะ มันก็ไม่หลุดค่ะสูตรนี้นะคะ เหมือนที่ผ่านๆมาก็ขอให้มันเข้าค่ะ ขอให้สูตรเดินดี ขอให้สูตรปังเนาะ จันทร์พุธศุกร์นี้ขอให้มันผ่านไปได้นะคะ ขอให้ผ่านไปได้ด้วยดีเนาะ นี่นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่ได้ไม่พลาดนะคะ ทุกคลิปทุกแนวทางที่แอดนำเสนอเด้อแต่ละสูตรนะคะ คิดแล้วคิดอีกคัดแล้วคัดอีกนะคะ มาให้ เอฟ ซี แอดก็ว่าเจ๋งสุดๆแล้วนะคะ อยู่ที่ทุกท่านนะคะ จะเลือกไปสูตรไหนไปให้ได้เอาให้ได้เด้อบางท่านนะคะ อยู่ที่การตัดสินใจของทุกคนนะคะ ไม่ได้อยู่ที่แอดได้แอดนำเสนอสูตรก็จริงนะคะ แต่ว่าการตัดสินใจทุกครั้งนะคะ อยู่ที่ เอฟ ซี หมดเลยนะคะ จะได้จะมานไม่มานนี่ขึ้นอยู่กับ เอฟ ซี อย่างเดียวเลยค่ะ เอาไปพินิจพิจารณาแล้วก็วิเคราะห์ดูนะคะ วิเคราะห์แนวทางวิเคราะห์ข้อมูลดูสำหรับคลิปนี้นะคะ แอดลาไปก่อนขอให้ทุกท่านโชคดีให้เป็นแนวทางที่ดีที่หมานที่เฮงที่ปังสวัสดีค่ะ